สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีกุมหรือลัคนาราศีกุม ลองเข้ามาเช็คดวงดูว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังนะคะ เน้นทำนายภาพรวมเท่านั้นนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ตอนนี้นะคะดวงคุณนะคะ ถ้าดูในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของคุณหรือดาวกระดุมพระของคุณเนี่ยนะคะ ไป ตอนนี้ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ไปร่วมกับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ขาดเงินนะคะ เป็นช่วงที่คิดอะไรเนี่ยมีโอกาส ก่อเงินก่อทองเข้ามา ไม่ว่าคุณจะวางแผนทางการเงินยังไง จะลงทุนอะไรก็ตามนะคะ หรือคิดที่จะหาช่องทางรายได้อะไรก็ตามเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ คิดอะไรมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวการเงินร่วมกับตัว เป็นช่วงที่ไม่ขัดสนทางการเงิน หรือ วันใดก็ตามถ้ามันมีเหตุให้คุณมีปัญหาในเรื่องเงินทองเนี่ย มันจะ มีคนหยิบยื่นในเรื่องการเงินนะคะ หรือมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน คือต้องมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นนะ เพราะว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นช่วงที่ ต้องมีเงินเข้ามา มีโอกาสมีรายรับเข้ามา มีรายได้แปลกๆเข้ามา มีช่องทางรายรับใหม่ๆเข้ามา มีหัวคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามาในการหาเงินหาทอง นะคะ หรือค้นพบความถนัดของตัวเองมากขึ้นนะคะ ค้นพบความถนัดในการที่จะหาเงินเข้ามามากขึ้น เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่มีความพยายาม มีความ เขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นในการหาเงินมากเป็นพิเศษ จิตใจคุณคิดเรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องงานนะคะ ดาวการงานของคุณเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ต้องระวังมีปากเสียง มีปัญหา มีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน กับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เกิดปากเสียงกัน เกิดการวิวาทะกัน มีเขาเรียกว่ามีความคิดหรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมองคุณไม่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกุม ต้องควบคุมอารมณ์ให้มากนะคะ ในการทำงานตัวคุณนั้นมีโอกาสอารมณ์ร้อนอารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้น หรือมันใช้อารมณ์เรียกว่ามีโอกาสที่จะใช้อารมณ์ในการทำงานทำให้งานเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยออกมาไม่ดี งานที่ทำอยู่ออกมาผิดพลาด มากขึ้นนะคะดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายออฟฟิศงานหนักงานเหนื่อยมากขึ้น มีปัญหาทางการงาน มีเรื่องวุ่นวายใจทางการงาน มีเรื่องจุกจิกใจทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกุม นะคะ เรื่องงานยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาส ท่านไหนที่มีลูกมีหลานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีลูกหลานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวในงานที่คุณทำเกิดขึ้น หรือลูกหลานเข้ามาช่วย เรื่องงานของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวารเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหากับลูกน้องบริวารเกิดขึ้นลูกน้องบริวารไม่เชื่อฟังลูกน้องบริวารแข็งกระด้างนะคะบอกอะไรเขาไม่เชื่อฟังเขาไม่ทำตามเขาแข็งข้อใส่เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะมีโอกาสที่กระทบกระทั่งกับลูกน้องบริวารด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีกุมนะคะดวงยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพต้องระวังที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับความจำหลงลืมระบบปากและฟันนะคะระบบทางเดินหายใจปวดหลังเส้นเอ็นข้อกระดูกต่างๆโรคผิวหนังด้วยให้ระมัดระวังมีโอกาสเจ็บป่วยตรงนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีกุมถ้าพูดถึง เรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะตอนนี้นะคะ เรื่องเงินเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีเงินนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินจำนวนมากผ่านเข้ามือมาหรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเงินเนี่ยมันได้เงินตามที่คิดตามที่หวังจะมีเหตุให้คุณดำเนินการเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีกุมดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะเอกสารสำคัญผิดพลาดเอกสารสำคัญสูญหายเอกสารสำคัญหมดอายุหรือต้องแก้ไขบ่อยครั้งหรือเอกสารมันขาดนะคะเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ชาวราศีกุมนะคะเป็นช่วงที่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักดาวคู่ครองคนรักสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาส มีเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนฝูงบางคนของคุณเนี่ย แอบชอบคุณอยู่ นะคะมีเพื่อนร่วมงานบางคนแอบชอบคุณอยู่แต่เขาไม่กล้าบอกเขาไม่กล้าพูดตรงๆว่าเขาชอบคุณนะคะมีโอกาสมีเพื่อนนะคะร่วมงานหรือมีเพื่อนฝูงบางคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับคุณโดยใช้เรื่องงานเข้ามาพูดคุยหรือมาตีสนิทกับคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบคุณเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะมีโอกาสพบรักในที่ทำงาน หรือมี <laughs> เขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ย นะคะหรือมีแฟนจากคนที่ทำงานนะคะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าดวงเนี่ยมันต้อง มีเพศตรงข้ามที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันหรือทำงานในสายงานเดียวกันเนี่ยเข้ามาชอบมาจีบและกันสำหรับคนโสดรวมไปถึงคนมีคู่ชาวราศีกุม คนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีธุรกิจหรือ ลงทุนร่วมหุ้นอะไรบางอย่างกับคู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะมีหัวคิดในการสร้างรายได้สร้างอาชีพกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้นหรือมีโปรเจกต์ร่วมกันกับคู่ครองคนรัก รวมไปถึงชาวราศีกุมเนี่ยคุณ คุณมีโอกาสที่คู่เข้ามาข้องเกี่ยวในงานของคุณมากขึ้นหรือคุณเข้าไปข้องเกี่ยวในงานของคู่มากขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะต่อมาในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีกุมนะคะต้องบอกว่า โชคลาภของคุณนะคะก็จะเป็นในเรื่องของท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ยคุณเอาอายุของเขาเนี่ยไปเสี่ยงโชคดูหรือไปซื้อหวยดูหรือ เสี่ยงโชคโดยการเอาเลขหนี้สินที่คุณมีทั้งหมดเนี่ยไปเสี่ยงโชคก็ได้นะคะเช่นคุณมีหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คุณก็เอาจำนวนเลขหนี้สินเนี่ยลองไปเสี่ยงโชคดูสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะหรือซื้อลอตเตอรี่นะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีกุมนะคะถ้าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงเกิดขึ้นนะคะผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงไปตรงมาคนช่างพูดช่างเจรจานะคะ คุณมีโอกาสมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้หญิงคนนี้ก็มีโอกาสที่จะ เข้ามาข้องเกี่ยวทางการงานคุณอาจจะมีปัญหากับเจ้านายก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือหัวหน้างานก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าดวงต้องมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะและดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมช่วงนี้คุณมีโอกาสมีศัตรูมีคนอิจฉาริษยานะคะมีคนเลื่อยขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อยขาเก้าอี้นะทำอะไรดำเนินการทางใดๆเกี่ยวกับงานเนี่ยมักมีอุปสรรคมีปัญหามีคนคอยยุแยงตะแคงรั่วหรือมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีทำให้เพื่อนร่วมงานมองคุณไม่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกุมดวงชะตาภาพรวมมีเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ